สวัสดีครับผมกดเมืองนํ้าด๊ำครับ นี่พามาชมลูกนกครับตัวนี้เป็นลูกนกป่าครับ ผมได้มาสองมือแล้วครับ ลูกน้องเฮ็ดงานอยู่น้ำกันนี่แหละครับในไร่น้ำกันนี่แหละ เขาเอามาให้ตกลงมาจากรังครับสองมือแล้วครับ เมื่อวานบ่ได้ป้อนครับมือนี้เลยสิมาป้อนครับนี่ ให้รอให้อดอาหารในจักหน่อยค่อยป้อนครับ แนวป้อนกันนี่แหละครับ มีสลิงกับอาหารไก่น้อยแรกเกิดบดใส่น้ำจักหน่อยครับ ต้องรอให้หิวจักหน่อยก่อนครับค่อยป้อนถ้าบ่ซั่นป้อนยากครับโตขนาดนี้แล้วอ่ะ ต้องมัดขาไว้ครับคันบ่มัดไว้ก็บินหนี อ่าเดี๋ยวผมพามาป้อนครับ นี่เป็นมันตกลงมาจากรังครับ เขาได้มาตัวเดียวไหมครับ จับมาเขาได้มาตัวเดียวครับตัวหนึ่งบ่เห็น ว่าลูกโทนหรือเปล่าบ่แน่ใจครับ เดี๋ยวรอให้อดอาหารจักหน่อยครับค่อยป้อน แต่ว่าสั่นป้อนยากครับขนาดนี้ป้อนป้อนก็บ่เชื่องครับโตขนาดนี้แล้ว ถ้าหิวค่อยกินนะครับถ้าบ่หิวนี่ก็ กินยากครับ ถ้าจะให้ป้อนเชื่องๆง่ายๆก็ น่าสิประมาณ ขนหลอดแตกจักหน่อยครับ นี่ครับ มื้อเช้าผมป้อนไปรอบนึงแล้วมื้อเช้านี่ บ่ค่อยกินเลยมื้อเช้านี่ อ่ามื้อนี้มารอบแรงรอบแรงเออไข่แน่ครับ รอบแรงนะไข่แน่ว่าหิว เนี่ย รอบเช้าบ่ยอมกินเลยครับเด็ก ง้างปากออกกินได้มื้อเช้านี่ แต่ว่าสังเกตเบิ่งแล้วน่าจะมีดีหรือเปล่าบ่แน่ใจครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ฮัลโหล เอ้ยป้อนนกอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้คลิปอยู่ คือน้ำนกนี่แหละ บอบอ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมเบิ่งไปผมคิดว่า บ่แน่ใจว่าจะเล็บแก้วหรือเปล่าครับ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ จะเล็บแก้วหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เนี่ยครับ นี่ผมก็บ่แน่ใจครับ เนี่ยแต่ว่าสีขาวครับหรือว่าจะพ่อโตขึ้นอาจจะ อาจจะกลายเป็น สีดำอยู่หรือเปล่าบ่แน่ใจแต่ว่าผมก็ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเล็บแก้วไหมครับ อ่าเดี๋ยวลองจับยุงสีเบิ่งครับ จะเห็นเนี่ย นกมันบ่ค่อยเชื่องครับมันยากยากในจักหน่อย เนี่ยครับ เนี่ยแต่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเล็บแก้วอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย อันดำมันก็ดำอยู่ไหมครับเนี่ย เล็บดำก็ดำอยู่เล็บเล็บขาวก็ขาวเนี่ย หรือว่ายังน้อยอยู่หรือเปล่าบ่แน่ใจครับอ่ะ จะมีของดีครับ บ่เหลือถ้าบ่ป้อนก็ตายถิ่มซื่อๆครับตกลงมาแล้ว ไก่ตีแน่นกพิราบแน่ครับ ก็ถือว่าเขาดีแล้วแหละมาแต่ผมถ้าบ่สั่นก็ ตายแล้วครับนี่ ตกลงตกลังมาเมื่อกี้ก็ แม่เคลียเนี่ยเจอนกกระปูดเขาลั่งแน่หยังแน่จังซี่ครับเจอแนวอื่นไปกวนนะครับ ว่านกวนเหงาซึมคือยังสิตายนี่ครับ เช้าป้อนก็บ่อยากกินเลยตอนเช้า พอ นี่แรงมาเนี่ยครับบาดนี้เริ่มรู้จักแล้วครับ ตอนแรงมาเริ่มรู้จักแล้วว่าเป็นอาหาร แต่ว่าก็ยังตื่นอยู่ครับยังอยากบินหนีคือเก่าอยู่ ยังย่านอยู่แต่ว่าก็หิวครับเพื่อความหิว ต้องกินคือกัน <laughs> โอ้ พอแล้วครับประมาณนี้ จับเบื้องตรงนี้ครับ ตรงกระเพาะ ตรงข้อนี่ ถ้าเฮาน้ำเข้าไปเรื่อยๆถ้าถ้าอิ่มแล้ว ก็จะบ่กินครับหรือว่าถ้าเฮาจับเบื้องตรงนี้ยังเป็นแข็ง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 เป็นแบบ อาหารอยู่ก็คือว่า บ่ได้ครับจะย่อยยากต้องเอาน้ำเข้าไป ให้เป็นนิ่มๆ ต้องเติมน้ำเข้าไปแล้วก็จับตรงนี้เบิ้ง พอจับเบิ้งพอเป็นนิ่มๆแล้วก็ ก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่ามันจะย่อยง่ายครับ เพราะสั่นก็ย่อยยากครับผม โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับตัวนี้ พอโตขึ้นแล้วจะเป็นยังไงจะเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมีย จะกุกอ่าเดี๋ยวค่อยเบิ้งไปเรื่อยๆครับแต่ว่าน่าจะรอดแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับ